สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้หน่อยมีภารกิจคือส่งน้องวัวนะคะ ก็มีของน้าด้วยนะคะหนึ่งตัว เนี่ยค่ะ มาถึงบ้านน้าแล้วนะคะ ไปลุ้นน้ำหนักของน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลุ้นของหน่อยนะคะ นี่คือของน้านะคะ คุณปอชื่อว่าคุณปอ สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนสูงของคุณปอประมาณร้อยหกสิบได้นะคะ เดี๋ยวไปให้ดูข้างหลังนะคะ ของน้าสาวได้สามตัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือพร้อมส่งแล้วนะคะ ได้ใบสั่งพร้อมกันกับของหน่อยนะคะ ส่วนสูง ร้อยหกสิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นโคพันโคค่อนข้างใหญ่นะคะ ส่วนสูงสูงมากเลยนะคะ เป็นโคที่เป็นโครงโครงใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีกสองตัวนะคะ ที่ขุนอยู่นะคะ โอเอ๊ะหนัดสองโมงเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะสองตัว เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ ของน้าสาว แกเลี้ยงสามตัวนะคะ ตัวนี้ยังไม่พร้อมส่งนะคะเพิ่งขุนนะคะ ตัวนี้ไอเตี้ย กินอาหารเก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ อ้วนมากเลยนะคะ ดูความอ้วนของนางนะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาสามหมื่น สามหมื่นห้าได้เนาะไอซอนตัวนี้ สามหมื่นห้า ตัวนี้ซื้อมาในราคาสามหมื่นห้าคุณได้อยู่ประมาณห้าหรือหกเดือนนะคะ เธอมีลักษณะเตี้ยแต่อ้วนนะคะ แข้งขาใหญ่นะคะ ขาใหญ่ กินอาหารเก่งมากนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนั้นจะเป็น เป็นวัวค่อนข้างโครงใหญ่นะคะ ก็เลยยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ เป็นวัวไม่มีเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะคะ นี่ก็ขี้วัวนะคะ ขี้วัวล้วนๆเลยนะคะ โอ้โหกินอาหารเก่งมากเลยนะคะกินอาหาร สูตรเดียวกันกับที่ฟาร์มนะคะพ่อน้าวันนี้หน่อยก็ได้เอาอาหารมาให้น้าด้วยนะคะสาม โอ้มีหลอด สามถังนะคะวันนี้ วัวที่คอกนี้คือใช้อาหารเดียวกันสูตรเดียวกันกับที่ฟาร์มนะคะ ตัวนี้จะเป็นโคนค่อนข้างเป็นโค เป็นโครงสร้างใหญ่นะคะใบหูก็จะใหญ่นะคะแปลว่าน้องวัวตัวนี้แม่พันธุ์ของน้องวัวตัวนี้จะเป็นวัวแบบ ออกจะออกลูกผสมบาซินนะคะ ดื้อนะคะตัวนี้แต่ ส่วนสูง โอ้เท่าๆกับคุณปอเลยนะคะ ร้อยห้าสิบอัพนะคะตัวนี้ ดื้อนะคะไม่ยอม ให้ถ่ายข้างหลังเลย ใบหูจะใหญ่นะคะจะต่างกันกับใบหูตัวนั้นนะคะ ก็เลยยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะตัวนี้ยังสร้างโครงไปเรื่อยๆนะคะ ของน้าก็จะมีสามตัวนะคะ ดูดูขี้วัวนะคะเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วค่ะเนี่ย ขี้วัวน้านะคะขี้วัวล้วนๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือรื้อประตูรอแล้วนะคะรอรถเข้ามาเอานะคะ ตัวนี้ก็โครงสร้างใหญ่มากเลยนะคะ อายุได้ สิบ สิบสามเดือนบอสอน
โอ้ยสิบสามเดือนแล้ว
สิบสามเลยเนาะคุณตุลา
เออสิบสาม
อายุสิบสามเดือนนะคะ
สิบสาม
สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆสูงร้อยหกสิบอัพเลยนะคะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะว่าตัวนี้จะได้ กี่กิโลกันนะคะ
ค่อยๆย่างโอ้ยค่อยย่างลูก
เอามาลงรถเลยเอาเพิ่มมาให้หมื่นหนึ่งเขายังมีอยู่
เอ
ป้า
อโง่ดำมานะโอ้งามงามเขาก็งามนำ
เดี๋ยวเห็นเฟซเหรอ
แม่นเขาเห็นนะเฟซเราเอาเฮินเอานะ ซ้อนมาไหลต้อมให้เราเนี่ย ไปไปเฮินลุเฮิน
ตอนนี้ก็ยังอยู่ขนาดเนาะ
จ้าไปเลย
มันจะออกสู่กระทบเนาะ
มันจะเป็นลูกกระทบใบหูมันจะเหนียวจังน้อยมันเป็นโง่โค้งเนาะ อยู่อยู่อยู่คอยไปลูกคอยไปเออมันโง่เคยเฮินโหลดอยู่ใครอยู่ดอก
ระเบิดลงจีนนี่ขึ้นไปต้อง
เออ
โอ้สี่หมื่นกูได้สี่หมื่นโทษกูนะ ต้นทุนมากไร
<laughs> โอ้สูงมากเลย
เออต้นทุนมากสี่หมื่นกว่ากูดักสี่หมื่นพอดี
<laughs> มันรุดแปดหมื่นสรุปแล้ว
เออซื้อน้ำอันไอ้ก็ในห้อยปะปอแหละ
เดี๋ยวไปรอลุ้นน้ำหนักที่สากรกันนะคะ
โอ้จักแหละ ขนาดเจ็ดร้อยแปดสิบโลยังได้เก้า แม่อยู่บ้า
<laughs>
ไปแล้ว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 
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้กี่กิโลนะ โอ้ถอยหลังนี้
กี่ร้อยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ มีหอดสี่อี
สองที่ห้า